มาแล้วจ้าครับ มาแล้วจ้า ไก่ย่างร้อนๆ ครับ ไก่ย่างร้อนๆ วันนี้นะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ ท่านใดไม่มีกับข้าวนะครับ กับข้าวสั่งได้นะครับ ไก่ย่างร้อนๆ ครับ ไก่ย่างร้อนๆ พร้อมส่งครับ มาแล้วจ้าครับ มาแล้วจ้า ไก่ย่างร้อนๆ ครับ ไก่ย่างสาครเมืองกำแพงครับ วันนี้ท่านใดสนใจครับ สนใจทักมาได้ครับ ไก่ย่างตัวใหญ่ๆ ร้อนๆ มาแล้วครับ นะครับ ไก่ย่างร้อนๆ นะครับ จะให้ดูครับ ไก่ย่างนะครับ น่ากินน่าทานครับ สีสันนะครับ แล้วก็อร่อย รับประกันความอร่อยนะครับ วันนี้ย่างหน้าบ้านตัวเองครับ วันนี้พายุเข้าครับ พายุเข้านะครับ ท่านใดไม่มีกับข้าวนะครับ สั่งได้ครับผม กับข้าวไก่ย่างร้อนๆ ครับ วันนี้ก็ย่างหน้าบ้านเลยครับวันนี้นะครับ ในหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านนะครับ ท่านใดไม่มีกับข้าวนะครับ สั่งได้นะครับ ไก่ย่างร้อนๆ ครับ ไก่ย่างร้อนๆ